มาเรื่องของโควิดวันนี้ครับน้องเอครับ
โควิดวันนี้นะคะ ก็มีทั้งตัวเลขลดลงแล้วก็ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นนิดหน่อย ต่างจากเมื่อวานนิดนึงนะคะ วันนี้ค่ะ สิบสี่ กันยายนแล้วเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก รายด้วยกันนะคะนี่ติดเชื้อรายใหม่ เสียชีวิตนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานประมาณ สี่ รายนะคะ แล้วก็หายป่วยกลับบ้านได้ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบแปด รายค่ะ คือหายป่วยกลับบ้านได้น้อยลงกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานอยู่ที่
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน กว่านะคะ
อันนี้ เ, เมื่อวานหมื่นหกเพราะว่ามันติดเชื้อหมื่นสอง
หมื่นสอง ก็เลยกลับบ้านได้เยอะ
วันนี้หมื่นสี่เหมือนวันนี้หมื่นหนึ่งติด
วันนี้ หมื่นหนึ่ง
หายกลับไปหมื่นสี่ใช่ไหมก็ประมาณนี้แหละประมาณสองพันใช่ไหม
หมื่นสี่ ก็ยังก็ยังได้กำไรอยู่ ยังได้กำไรอยู่
อ่า
คนกลับบ้านมากกว่าคนติดเชื้อ
ก็ลดตัวเลขลดลงเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแต่
ค่ะ ใช่
อ่าแต่มีคำว่าแต่นะ
แต่มีแต่ด้วย
วันนี้วันวันนี้วันที่เท่าไหร่
แต่อะไร วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ
แล้วเราผ่อนคลายรอบนี้ผ่อนคลายเริ่มวันที่เท่าไหร่
หนึ่ง กันยายนค่ะ สิบสี่ วันพอดี
สิบสี่วันพอดี
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้แหละ
อ่าทีนี้พอเราผ่อนคลายมาสิบสี่วันพอดีเนี่ยไอ้ที่เราที่เราไปกินไปเที่ยวเริ่มจะเดินทางกันไปโน่นไปนี่ไปนั่นมาเนี่ยนะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาถึงวันนี้
ทำดีมาตลอด <laughs>
ถึงวันที่สิบสี่วันนี้นะ จริงๆก็ต้องนับวันพรุ่งนี้สิบห้านะ
มันจะเริ่ม
ก็จะได้ครบสิบสี่วันเป๊ะพอดีนะ
ใช่มันจะเริ่มส่งผลใช่ไหมพี่
จะได้รู้ว่าเอาที่เราผ่อนคลายกันมาเนี่ยร้านอาหารเปิดร้านโน้นเปิดนี้เปิดเนี่ยเดินทางกันได้บ้างแล้วเนี่ย
อืม
ตัวเลขผู้ติดเชื้อพรุ่งนี้ยังจะลงไหม นะครับหรือทรงๆอยู่ไหม
ค่ะ
หรือว่าไม่ละครับพอว่าเข้าวันที่สิบห้า สิบหกปั๊บก็ผลของสิบสี่วันที่ผ่านมาก็ออกอานิสงส์อานิสงส์เลย
อ่ะเออเอออันนี้คือที่เรารายงานกันอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นอานิสงส์จากช่วงที่เราล็อกดาวน์หนักๆ
ใช่ไหม ใช่
เมื่อเดือนก่อน เดือนสิงหาคม
ไอ้ตัวเลขที่มันดีๆอยู่เนี่ยก็เพราะว่าก่อนก่อนวันที่หนึ่งกันยา
ก่อนวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ
เออทีนี้หลังวันที่หนึ่งกันยามาถึงวันที่สิบสี่กันยาเนี่ย พรุ่งนี้มันจะดีต่อไปไหมนะครับนี่แหละจะเป็นตัวชี้วัดได้เป็นอย่างดี
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังน่าจะน่าจะยังดีต่อนะ น่าจะดีต่อนะเพราะว่า เอ่อเท่าที่เท่าที่ดูเนี่ยจำนวนกล่องสีฟ้านะคุณผู้ชมเห็นสีฟ้าไหม
ค่ะ กล่องสีฟ้าเหรอคะกล่องสีฟ้าคืออะไรนะ
อ่าสีฟ้านั่นน่ะ นั่นคือจำนวนคนที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
กำลังรักษาตัวอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันยี่สิบห้า ราย
ไอเนี้ยเอ๊ต้องรายงานเทียบกับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานยังเป็นแสนสี่หมื่นนะนี่เหลือแสนสอง
โอ้ แสดงว่ามันลดลงแบบ สองหมื่น กว่ารายเลยนะ
อ่าลดลงไปร่วม สองหมื่น คน
อืม
นะครับถือว่าไม่น้อยนะและถ้าวันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เนี่ย
ก็ไปเติมเข้าไป
เทียบกับในวันที่สูงสุดเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ พี่ถนอมมีตัว
นะครับวันนั้นสองหมื่นสามพันสี่ร้อย กว่าคน
ใช่
แล้ววันนี้ หมื่นหนึ่ง เนี่ยมันลดไป เท่าไหร่ล่ะน้องเอ ลดลงไปหมื่นกว่าคนนะ
เก้า แปดพันเก้าพันเก้าหมื่นกว่า
หมื่นกว่าหมื่นกว่าต้องตั้งสองหมื่นสามเทียบกับหมื่นหนึ่งเนี่ย
หมื่นหนึ่งอืมหมื่นกว่าคนใช่
ถูกไหม ลดลงไปประมาณหมื่นสองอ่ะเออลดได้เยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะ
เราลดลงเดือนเดียวเนี่ยเราลดผู้ติดเชื้อไปได้หมื่นสองอ่ะทีนี้วันนี้หมื่นหนึ่งเนี่ยอีกสักเดือนหนึ่งเราจะลดหมื่นหนึ่งนี้ให้หมดได้ไหมเทียบกับเอานึกออกไหม
อืม ตด ตัดลงอีกสักหมื่นหนึ่ง
เอ
<laughs> แล้วอยู่แค่หนึ่งพันนี้เออ
อ เอ้าเดือนที่แล้วสิบสามสิงหาเนี่ยมันสองหมื่นสามอ่ะ
เอาสิเอาสิ
อ้าวแล้ววันนี้สิบสี่กันยาถัดมาอีกหนึ่งเดือนนี่เราเหลือหมื่นหนึ่งอ่ะ
อืม
เพราะงั้นอีกเอ่ออีกเดือนหนึ่งข้างหน้า
แล้วเหรอหนึ่งพัน
สิบสี่ตุลา
เราเหลือหนึ่งพัน
ฮะ
ตัดไปอีกหมื่นหนึ่งไง
เออตัดไปอีกสักหมื่นหนึ่งนะทำได้ไหม
เธออยากทำให้ได้อย่างนั้นเลยอ่ะ
อืมแต่ทั้งเหตุทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะไอ้ที่เราขึ้นตัวเลขมันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอันนี้เราขึ้นด้วยอะไรรู้ป่ะ
เราต้องอยู่ ค่ะ
เชื้อตัวใหม่ที่มันกลายพันธุ์เดลต้า
เดลต้า ค่ะ
แล้วถ้าเดลต้าวันนี้เราเริ่มจะเอาอยู่เพราะเราฉีดวัคซีนกันมากขึ้น
ค่ะ
ประเด็นต่อมาก็คือว่าไอ้เชื้อเดลต้ามันจะกลายพันธุ์อีกไหม
อืม
มันจะเป็น ซี จุดหนึ่งจุดสอง อะไรอีกนั้นไหม
มิวเลยนะนะคะ
เอ่ออะไรพวกนี้ครับ ยังไม่อาจจะนิ่งนอนใจได้เพราะว่าเชื้อนี้เนี่ยมันปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ไปได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับตลอดเวลา ถ้าเราไม่ประมาทเราระมัดระวังป้องกันตัวเองกันดีๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้อย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ติดเชื้อไม่เจ็บป่วยเรื่องของ
อืม